ไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะ ทางด้านจังหวัดราชบุรีได้มีการปล่อยขบวนรถบรรทุกสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดราชบุรีนายณรงค์คองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานปล่อยขบวนรถบรรทุกเครื่องอุปโภคบริโภคผู้ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม พร้อมด้วยนางสมานันท์เหล่าวัฒนวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ประธานหอการค้าของจังหวัดราชบุรี และบริษัทเวกเบสรีไซเคิลจำกัด เนื่องจากจังหวัดราชบุรีได้ตระหนักถึงปัญหาความเดือดร้อน ที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัย ยังขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งน้ำดื่ม ของใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ดังนั้นจังหวัดราชบุรีจึงได้จัดตั้งศูนย์รับบริจาคสิ่งของต่างๆ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดปทุมธานี โดยสิ่งของทั้งหมดได้รับการบริจาคจากรัฐ เอกชนและประชาชนกว่า 3 คันรถบรรทุก โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมทั้งศูนย์ราชการและเอกชน ได้ร่วมเดินทางไปพร้อมกระบวน เพื่อนำสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ด้วย